เคอะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะสีรุ่งทิวาค่ะ เราจะมาทำมัดย้อมด้วยถุงเท้าถุงเท้าเนี่ยจะเป็นเส้นใยโพลีเอสเตอร์ไม่ใช่ cotton นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสีของรุ่งทิวาเนี่ยสามารถที่จะย้อมถุงเท้าได้มาเรามาลองกัน
โอเคครับผม อาจารย์รุ่งทิวากำลัง ทำการย้อมสีถุงเท้าเดี๋ยว ดูขั้นตอนไปเรื่อยนะพี่น้องว่าก็ทำไงบ้างอ่ะ
ค่ะ เรามัดกันก่อนนะ
โอเคมัดกันก่อนครับผม
ค่ะ
ต้องเอาหนังยางมัดนะพี่น้อง
เอาหนังยางหรือว่าเอาเชือกฟางก็ได้ค่ะ
อ๋อหนังยางหรือเชือกฟางก็ได้พี่น้อง
เชือกฟางก็ได้ อะไรที่ใกล้มือค่ะ
อ๋อ
สายไฟก็ได้นะ
<laughs>
<laughs> สายไฟก็ได้ค่ะ
อ๋อ แต่หนังยางสะดวกที่สุดนะพี่น้องเอาที่แบบง่ายๆส่วนสุดเลยคือหนังยาง
หนังยางมัน หาง่ายสะดวกที่สุด
อย่างอื่นก็อาจจะเป็นอันตรายกับเราได้แต่หนังยางนี้ปลอดภัยแน่นอน
ที่ว่า
โอเคกำลังมัดถุงเท้านะครับพี่น้อง
เดี๋ยวนะคะ
อาจารย์ลุงทวากำลังสาธิตวิธีการมัดรองเท้าถุงเท้า
ก็คือเราจะมัดให้เหมือนกันแต่ว่า ผลลัพธ์ออกมาก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันเปียบอะค่ะ เพราะว่างานมัดย้อมเนี่ยมันเป็นงานฟรีสไตล์งานอิสระ
อืม อ๋อ
ได้แล้วนะคะ
โอเคได้แล้ว
มัดแค่ เส้นละข้าง
โอเค
วันนี้เราจะใช้สี เขาเรียกว่าสีโอรสสะท้อน
อ๋อสีโอรสสะท้อนครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วก็สีน้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงินครับผม
แล้วก็เป็นสีม่วง
สีม่วงครับผม
ค่ะ อันนี้จะเป็นสีเดิม ขวดสีเดิมๆนะคะเราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องใช้ขวดใหม่เสมอไปค่ะ
อ๋อคือ นี่คือขวดเก่าที่เราเค
ใช
ยย้อมมาแล้ว
่สีเหลือๆเอามา
ที่สีที่เหลือแล้วก็มาทำต่ออีกก็มาสาธิตให้พี่น้องดูกันครับผม
ผสม ใช่ค่ะ เราก็ บีบเลย
โอเคพี่น้องนี่บีบได้เลยคือทำงี้เอาแบบ
ได้เลยนะคะ
ชัดๆเลยนะพี่น้องดูให้ชัดๆเลยโอเคนี่
ชัดๆเลยค่ะ
เห็นไหมล่ะ นี่คือสีโอรสนะครับพี่น้องสวยงามแล้ว
โอ้รสสะท้อนค่ะ
โอรสสะท้อนครับผม นี่ย้อมไปแล้วโอรสสะท้อน อีกตัว โอเคอีกตัวหนึ่งครับผม นี่คือเป็นถุงเท้านะครับผมเนี่ยถุงเท้า โอ้โห
อันนี้ก็สีม่วงนะคะ สีม่วง
ต่อไปก็สีม่วงครับพี่น้องสีม่วง
ม่วงเข้มม่วงเข้มหน่อย
ม่วงเข้มครับผมนี่
มันจะสวยกันเองนะคะ มัดย้อมเนี่ย มัดย้อมเนี่ยมีมาตั้งแต่อาจารย์รุ่งเรียนแล้วนะแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ย คนเขายังไม่นิยมยังไม่รู้จัก
อืม
แต่ว่าในเรื่องของการเรียนการศึกษาเนี่ย ในหลักสูตรเนี่ยเขาก็มีอยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อน้ำเงินเนี่ย
ไปต่อ
ไม่เป็นไรค่ะเราผสมไปเลย
ไม่เป็นไร โอเคไป
เราผสมไปเลยเห็นไหมคะนะมัดย้อมอ่ะหยิบผิดหยิบถูก เราก็
ได้หมด
ไปกันได้หมดเลย
ไปได้หมด
อันนี้สีม่วงได้หมดเลยเห็นไหมคะ
โอเคสีม่วง
อันนี้ก็เป็นเราเอาสีน้ำเงินก็ได้ค่ะ
น้ำเงินหรือเขียวน้ำเงินอ่ะ โอเคนี่สีน้ำเงินนะครับพี่น้องสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สวยเลยอันนี้แบบฉูดฉาดมากเลย ถุงเท้าคู่นี้ โอ้โหพี่น้องสวยงามมากเลยนะ เดี๋ยวดูตอนที่มันแห้งแล้วโอ้โหพี่น้องจะอึ้ง มันใน
จะอึ้งมาก
ความสีอะ
ทีนี้เราคิดว่า สีอันนี้มันเข้มไปสีอันนี้มันอ่อนไปนะคะ เราก็เพิ่มได้เลย
อ๋อเพิ่มสีเพิ่มอีกพี่น้อง
เพิ่มได้เลยค่ะไม่ต้องกลัว
โอเค
ทั้งเพิ่มทั้งลดเนี่ยลดก็หมายความว่าเอาสีอื่นเนี่ยมากลบ
อ๋อ เพราะว่าเราเป็นเจ้าของสีเองครับพี่น้อง
เราเป็นเจ้า
เราเป็นเจ้าของสีเองเจ้าของแบรนด์เองครับพี่น้อง
ของแบรนด์สี ผลิตเองเลยค่ะ
ผลิตเองผลิตเองทำเองขายเองรวยเองครับพี่น้อง
ถ้าที่ไหนนะคะต้องการที่จะให้ไปสาธิตหรือว่าให้ไปสอนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ติดต่อมาได้เลย
นัดมาได้เลยค่ะ
ครับผม
ยินดีมาก
ติดต่อมาเลยเดี๋ยวผมใช้ขึ้นเบอร์โทรก่อนนะจะได้ติดต่อง่ายโอเค
เพราะว่าสีนี้จะได้ เป็นที่เผยแพร่ค่ะเพราะว่าหลายๆท่านที่
ได้
ใช้สีรุ่งทิวาแล้วเนี่ยแล้วก็เอาไปหมัก สียังไม่แห้งก็เอาไปซักแล้วก็มาบอกว่าสีรุ่งทิวาเนี่ยสีตกหมดเลย
อืม อ๋อโอเคต้องฟังเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องนี่เบอร์นี้ครับผม นะ 0814422524 รุ่งทิวาครับผมติดต่อได้ที่เบอร์นี้เบอร์เดียวครับพี่น้อง ถ้าเบอร์อื่นไม่หมายถึงว่าไม่ใช่ของอาจารย์รุ่งทิวานะครับผมอาจจะ
เดี๋ยวขอไปล้าง
เป็นของคนอื่นไป แต่สีนี้คือเจ้าของแบรนด์เจ้าของมาเองครับผมตัวจริงครับผม
เจ้าของตัวจริงมา
นี่ เจ้าของตัวจริงมาเองครับ นี่สีที่ผม ถ่ายเห็นสี โอ้มีสีละเยอะมากพี่น้อง
40 กว่าสีอะค่ะ
โอ้40กว่าสีไม่ใช่น้อยแล้วพี่น้อง
ใช่ค่ะ ก็ ใครที่ อยากจะเห็นสีมากๆนะคะ ก็ไปดูที่ Shopee ค่ะ Shopee
ดูที่ Shopee
Lazada
แล้วก็ Lazada ด้วยครับผม
ใช่ค่ะ มีขายหมดเลย
อันนี้เสร็จแล้วใช่ปะ
เสร็จแล้วค่ะเนี่ย
โอเค
ทีนี้เดี๋ยวก็เอาไปตากเหมือนเดิม
โอเค อันนี้ก็ย้อมเสร็จแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาไปตากแห้งครับผม
ค่ะ อันเนี้ยเราก็กำลังจะเอาไปตาก
โอเค
รอก่อนนะคะ รอ
โอเค เดี๋ยวรอจนกว่าจะแห้งนะพี่น้อง โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวคลิปต่อไปฮะ เดี๋ยวอันนี้ก็ เป็นคลิปที่สองครับผมเมื่อกี้ ถุงเท้าตอนแรกจะเป็นเสื้อ อันนี้เป็นถุงเท้า
เป็นหมวกเป็นหมวก
เดี๋ยวต่อไปคลิปที่สามก็จะเป็นหมวกเดี๋ยวนี้ตากก่อนเดี๋ยวให้มันแห้งก่อนนะครับผม โอเค พี่น้องเดี๋ยวยังไงก็สนใจยังไงก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยของอาจารย์รุ่งทิวานะครับผม
เดี๋ยวเราไปเอาหมวกมาก่อนนะ
เดี๋ยวขึ้นเบอร์อีกทีหนึ่ง 0814422524 รุ่งทิวาครับผมนี่คือเบอร์ของเจ้าของแบรนด์นะครับผม ทำสีเองหมดเลยครับ โอเค ใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ด้วยนะครับผม ติดตามได้นะเพจของช่องมหาชาแนล ช่วยกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมใครกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ขอให้ด้วยทุกคนนะครับผม ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามสวัสดีครับ